แล้วต้องทำภารกิจนี้ ภารกิจของเราก็คือ การสุ่มทีมแล้วไปกวน บาทาคนอื่นนั่นเอง เสียฉันละ คอยดูไว้ให้ดี โอ๊ยเจ็บคอ สวัสดีครับ โอ้ my god ว้าวมากันทั้งหมู่บ้านอับเจ้า นี่เปิดก่อนได้เปรียบนี่ไงเปิดอุ๊ย มีมือระเบิดด้วยมือระเบิดสะด้วยอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยโอ้โหไอหมอนี่เล็กของแรง ของอุ๊ยเจ็บนะนี่ไงดาวอุ๊ยอุ๊ยอีกตัวนึงอีกตัว นี่ไงไปอีกตัวนึงไปอีกตัวนึง
เออ
ตัวเดียวอยู่ไหนหรอมือระเบิดใช่ไหมเราอ่ะเฮ้ยอุ้ยว้าว วาฮาลาซิมัสบลูกุ วาฮาบลาเซอ้าว
โอ้ยจะปั๊มยาสักหน่อย เออภารกิจไม่ได้ทำ เพื่อนมีไก่โง่ๆป่าวะผมขอปาระเบิดใส่มันสักตัวเดียว
อะไรนะ
ขอปาระเบิดใส่ไก่สักตัวเดียว
อุ้ยอย่างนั้นก็ตายหมดแล้วดิ
ไม่ไม่ไม่ขอปาระเบิดใส่มันสักตัว
โหยิงก็ตายหมดเล้าเลยดิ
ปั๊มยา บ้าไม่ขนาดนั้น
อุ้ยระเบิดเลยนะ หมดเล้าเลยนะ
แรงขนาดนั้นเลยใช่ไหม
นาย จะเป็นผู้สังหารไก่ไม่ได้
เอ้ยเราขอไก่หน่อยไม่ได้หรอวะ
โอ้โหนายลองคิดแบบไก่ตัวเล็กๆที่แบบ เพิ่งออกมาจากไข่เพิ่งจะได้ลืมตาดูโลกนายก็จะพรากชีวิตไปจากแม่แล้วเหรอ
ต้มมันอ่ะเพื่อน
ไม่นายทำไมนายเอามาเหตุถั่วเทียมขนาดนี้ เรารับไม่ได้ เรารับไม่ได้
ตายซะไก่โง่
ไม่ วิโหไอวอลโคตรไกลเลย
อุ้ย ตายแล้วเหรอ ไม่ไหวนะ
<laughs>
ตายไปเกินเฮ้ยเพื่อนเราขอยาได้ป่ะเราจะไปปั๊มยานอกหมอกอ่ะ
อ้าวแล้วเราจะใช้อะไรอ่ะนาย
ตอนนี้ไม่ต้องแข่งขันไหนเก่งแล้ว
โอ้แล้วเราจะใช้อะไรเนี่ย
เฮ้ยนายยากล่องสองกล่อง หมดธรรมดานะอย่าไปซีนะ
โอ้ธรรมดานะ เราว่า อุ้ยแต่เราแต่นายสังหารไก่อ่ะนายต้องสัญญากับเราก่อนว่านายจะไม่สังหารไก่อีก
เออเราไม่ฆ่าแล้วเราไม่ฆ่าแล้วจะปั๊มยาอย่างเดียว <laughs> เราไม่ฆ่า
โอเคโอเค
เอาปืนปะล่ะเอาปืนกับของไปปะล่ะไอวอลมีอยู่
ไม่เราไม่เอาอะไรหรอก ขอแค่นายไม่สังหารหมูไก่นี่ตัวน้อยๆก็พอแล้ว
โอเค โอเค จะเลี้ยงมันไว้ดูเล่นใช่ไหมล่ะ
เราจะเลี้ยงไว้ให้น้องตัวโตแล้วก็เอามาทำไก่ย่าง KFC ว้าวโอ้ยชิบหายแล้วยาไม่มี <laughs> ไปแล้วจ้า อุ้ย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 จะตายเอ้าจะตายเอ้า
เอายาอัดหมอกัน
จะตายเอาเด้อจะตายเอาเด้ออุ้ยชิบหายละ
เพื่อนเราล้มเก่งเลยวะ
ชิบหายยาวอ่ะพี่
อ่ะเราไม่ฆ่าใครละ
No เฮ้ยจังหวะนี้ ไม่ได้อะ
เรียบร้อยใช่ไหมเพื่อนไก่หมดเลยใช่ไหม
เฮ้ย ยังเดียนอยู่ ยังเดียนอยู่ เอ้ยใครมาวะ อย่ามาอุ้ยมันอยู่ข้างล่างไม่เห็น
ข้างหน้าตัวหนึ่งข้างหน้า
อุ้ยเอาว่ะจังหวะนี้
ตัวแรก
สวยครับ โอ้ไม่ใครเป็นไรอ่ะ นี่ไงรีเลือดรีเลือดขอรีเลือดหน่อยเออ ไปฮะได้เลือดมาแล้ว นายนายนายโหลนายไม่สายไม่ขาดโหล โหลโหลสายไม่ขาดฮัลโหล นายใส่ไม่ขาด โอ้
ไม่เราช็อตไปไหน
โอเคโอเคไม่ชอบแล้วไม่ชอบแล้ว
เอาใช่ล่ะ
สายไม่ขาดเหรอ
เอายามานายนายเอายามา ไปเลยวะ
อย่าอีกแล้วอันนี้นี่
เฮ้ยเพื่อนเก็บไปทำไมเราไป
เอา เพื่อนขโมยนะ เพื่อนขโมยนะ เราบ่เกี่ยวเด้อคอยบ่เกี่ยวเด้อ
เรา
เฮ้ย
ตีเรามันอยู่แล้ว
มองหาศัตรู12 นาฬิกาฟาเรนไฮต์อุณหภูมิความชื้น 22 นาฬิกาปาดขวาปุ๊บปาระเบิดควันปิ้ว อุ้ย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 โอ้โหโอ้โหโคตรดุอุ้ยยังดุอุ้ยยังดุโอ้โหมีชุบตัวเองด้วยไม่ให้ชุบหรอครับเออทำไมชุบเพื่อนดีกว่า
โอ้
อ้าว
เฮ้ยยิงกูทำไมเนี่ย
ชิบหายแล้วเพื่อนตู
ไม่มียาอย่างเงี้ยนะ
เฮ้ยเฮ้ยเล็บขบเฮ้ยเฮ้ยเล็บขบว้า เล็บขบฉัน ไม่ อย่า
นี่เป็นกำเริบใหญ่ละ ไม่รู้จักพ่อเหรอ
เฮ้ยไปไหนแล้ววะ เฮ้ยเจอจัดอู้โอ้อู้อู้วะเอ้ยเจ้าเจ้า
เออ
เปรียบเออ
เดี๋ยว เอายามาทำมาดีแล้ว
เออ โอ้
เอาชนะเลยป่ะเพื่อน
ตัวเดียวตัวเดียวโอ้โหต้องชนะแล้ว อุ้ยมาชุบกันแล้วอะ ชุบกันเฉยชุบกันเฉย
อยากปั๊มยาเพื่อน
ปาระเบิดไปก่อนครับจังหวะเดียว รับบทเป็นนักพากย์แล้วหนึ่งศัตรูอยู่ข้างหน้า ฝั่งของสี่คนโดนปาดเข้ามาฝั่งซ้ายดำที่เรียบร้อยเหลือเพื่อนคนเดียวจะนับเก็บศาสตร์เอเคยังเป็นอย่างต่อเนื่องกลางไอ้วอลปิดไปก่อนครับ
จังหวะนี้
ปาดเอเคเข้ามาขวาเรียบร้อยครับโดนศัตรูสวนด้วยเวกเตอร์คู่สี่ก็บอกเรียบร้อยนอนกับคุยลากมะม่วงโอ้ตามเพื่อนกันไป อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหโคตรเดือด โอ้โหโอ้โหต้มโคตรนานแบบเนี้ยต้มนานแสดงว่าต้มนานโอ้โหแสดงว่าต้มนานจัดจัด ต้มนานจัดจัดต้มนานจัดจัดอย่างเดือดอ่ะอย่างเดือดบอกเลยว่าโคตรเดือด ไม่โดนใครเลยครับนี่ไงปิดไอวอลแบบหลอดไม่ต้องชุบไม่ต้องชุบไม่ต้องชุบตัวเอง กายไอวอลเก็บของไปก่อน
วันนี้
จู้วิ่งต่อ คือวิ่งเข้าอ้าวโดนไอวอลปิดซะงั้น
เพื่อนเรา
ยังอ้อมมาข้างหลังอย่างต่อเนื่องอะปาดซ้ายเพื่อยิงอ้าว ไม่มีใครเลยเหรอ อุ้ยเจอแล้วครับหน้าเต็น ปาดขวามานี่ไงเต็มกระบาลเต็มกระบาลนี
แล้วไปแล้วจ้า
่ นายโอ้มาตอนจบ
นี่มัน จ้า
พระเอกมาจนได้
โอ้ยมันจกมันจกมันมันจกมัน
หมดเวลาจะใช
โอ้ย
้ตัวแสดงแทน
มายามา ยาไว้
อย่า เอามีกล้องหนึ่งอะ
ยา
มีกล้องหนึ่งเนี่ย
เอายาหมด
แม่พ่อหนุ่มคนนี้ขาดยาไม่ได้จริงๆนะฮะ สงสัยเป็นโรคประจำตัว
เพื่อนเอายาไหมหน่อยเพื่อนนี่นะ
<laughs> อันนี้ก็เอาแต่ยาคนอื่น
เอายา เอายา
ขาดยาไม่ได้ โอ๊ย แล้วตัวท้ายไหนน่ะไปรีบไปใช้อะจะรออุ้ยนี่ไงเจอแล้วตัวท้าย
ยิงมันยิงมันยิงมัน
<coughs> ยังไม่ยิง ยังไม่ยิงยังไม่ยิง นั่นแหละปล่อยให้ตายแบบทรมานอ่ะเดี๋ยวช่วยเจาะ ออกมาออกมา ก็วิ่งต่อยเลยละกันแม่ไม้มวยไทยแม่ไม้มวยไทยบัวขาวเข้าสิงบัวขาวเข้าสิงเอาแล้วก็ กระโดดแทงเข่า
เป็นล้อเล่นกับไก่เฮ้ยเลือดเหลือสาม
โอ้ ไม่นะ บัวขาว
นายเอาของมาเอาของมา
เอาหมวก เอาไอ้วอเอาระเบิดควันเอาเห็ด
เอายาเอานี่ไหม เกาะเอาเกาะ
ก็มีแล้วก็มีแล้วยาไป
เอาระเบิด ระเบิด
เอา
ระเบิด
ทุกอย่างเอามีอะไรเอามาให้หมด เอามาให้หมดแต่ไม่เอาปืน เพราะปืนมือเรา โห โห เราจะกิน ฟรีฮะจังหวัดยีปาระเบิดไปหนึ่งลูกเน้นเน้นโดนเน้นเน้น195ตัวดาวครับผมไม่ใช่ตัวที่ยืนอยู่ ดาวไปที่เรียบร้อย ใช่ครับผมฝั่งเราฮะ กลางไอ้มอชุบเพื่อนแป๊บหนึ่งพร้อมด้วยกับท่าหมัดที่ทรงพลัง แล้วก็ระเบิดมาฝั่งซ้ายเพื่อนยังไงฮะ เจาะไอ้บอลก่อนละ แล้วก็ปาดยิงเข้าไป 12 นาฬิกา ปาดขวายิงเพื่อบังผล อ้าวตายได้ไงน่ะ
ผมไม่มีปืน
โอ้ ก็มัวแต่พันยา แล้วจะนำชัยชนะไปสู่กรุงศรี
เหมือนว่าผม
กอบกู้บ้านเมือง ข้าจะไม่ยอมให้กรุงศรีต้องล่มสลาย
ขวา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 
เอ้า ปากกลัวมากกุโลยิ ลุกมาแล้วอุ้ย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 
เฮ้ยมันจะปั๊มยา
นะเหลี่ยมเต๋อเหลี่ยมเต๋อเหลี่ยมเต๋อ
ขนาดไม่ได้ทำหาเลยปั๊มยาอย่างเดียว
องบากชิดซ้ายบัวขาวชิดขวา
ปั๊มยาได้สิ่งเดียว
อันนี้ก็เล่นเดยะ